สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านกันนะ วันนี้หนูมาด้วย อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ จากค่ายยันมาน้องสีแดงตัวนี้นะคะ รุ่นฮิตเลย สามสิบเก้า แรงม้า เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวให้ฟังกันเลย ก่อนอื่นพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องนี้เข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งกันได้ เผื่อเวลาหนูมีคลิปใหม่มาอัปเดตเนาะพี่ๆจะได้ไม่พลาดเลยนะคะ มารีวิวกันเลยสำหรับตัวนี้เครื่องยนต์ สาม สูบค่ะ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ ตัวนี้ สอง เพลาค่ะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย ให้ชมในส่วนของกระทะล้อล้อยางคู่หน้านะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ยางสวยหมดเลยทั้งหมด สี่ เส้นสวยหมดเลยนะคะ คันนี้มีการเก็บสีเก็บรายละเอียดบ้างบางจุดนะคะ มีการเก็บบ้างบางจุดนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ มาพร้อมบุ้งกีตักของใหม่สวยๆเลย พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถที่ขนาดไม่ใหญ่มากติดบุ้งกีตักตัวนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ มาพร้อมบุ้งกีตักทางร้านเราติดตั้งให้เป็นของใหม่ เดี๋ยวหนูพาไปชมกันอีกทีเนาะในส่วนของบุ้งกีตัก ตัวนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสิบ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย หน้าไมล์อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงาน เดี๋ยวหนูพาไปชมหน้าไมล์กันอีกที อันนี้พาชมเบาะก่อนเนาะ หน้าไมล์นะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงานเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมอย่างแน่นอนเนาะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ ตัวนี้ นี่ให้ชมเลย เห็นกันไหมเอ่ย แสงมันสะท้อนเนาะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด นี่ มาพร้อมบุ้งกีตักใหม่นะคะ แล้วก็ได้ทวงหลังด้วยเนาะ เดี๋ยวพาไปชมกันอีกที รถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องแน่นเกียร์ดี สตาร์ทติดง่ายเลย ซิลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มเลยนะคะ พร้อมส่งออกเลย ให้ดูในส่วนของยางหลัง ยางหลังยังสวยอยู่เลยนะคะ เป็นยางโอตานิ ขนาด สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ นะคะ ยางหน้า แปดขีดสิบหก นะ พามาชมกันในส่วนของบุ้งกีตักกันบ้างสำหรับตัวนี้บุ้งกีตักของใหม่นะคะยี่ห้อ ดับเบิลยู ที ชื่อรุ่นว่า ดับเบิลยู ที สองศูนย์สองสอง นะคะตัวนี้สามารถที่จะยกสูงได้ สามจุดสามศูนย์ เมตรนะคะเหล็กหนางานดีงานสวยรับประกันเลยคุณภาพสวยๆเลยนะคะตัวนี้ นี่บุ้งกีตักได้ทวงหลังด้วยนะคะ ไฟหน้าตะแกรงหน้าไม่มีแตกไม่มีบุบนะคะไฟติดแจ่มทุกดวงเนาะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคากันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้ตัวนี้นะคะตัวรถพร้อมบุ้งกีตักติดทวงหลังมาให้นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะส่งฟรีให้ถึงบ้านเลยนะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทราคาพูดคุยต่อรองกันได้พี่ๆท่านใดสนใจทักมาพูดคุยต่อรองกันได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง นะคะร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเปิดสามร้อยหกสิบห้าวันเลยนะคะติดต่อกันมาได้ตลอดเลยเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะเราจะมีคลิปวิดีโอการรีวิวนะคะการขับรีวิวให้ชมสักเล็กน้อยเนาะแล้วก็สาธิตการยกขึ้นลงนะคะสาธิตบุ้งกีตักให้ดูด้วยนะคะอยู่ท้ายคลิปนะคะอยู่นาทีที่ ศูนย์ห้าจุดสี่เก้า เป็นต้นไปพี่ๆท่านใดที่ขี้เกียจ ฟังนะคะก็สามารถที่จะเลื่อนไปดูกันได้เลย ตัวนี้ สามแสน หกหมื่นแปดพัน บาทนะราคาพูดคุยต่อรองกันได้นะ นี่ ให้ชม ด้านอีกด้านนะคะให้ชมล้อยางสวยหมดเลยทั้งหมดสี่เส้นนะคะตัวนี้พร้อมใช้งานได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนร้านเราคัดมาแล้วนะคะคัดคุณภาพมาแล้วพี่ๆท่านใดที่ จะมาชมของจริงหน้าร้านก็โทรแจ้งกันก่อนนะคะจะมาชมวันละเวลาไหนเพื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองนะคะพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะคะส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาก็จองออนไลน์กันได้นะโอนมาจำมาจอง หนึ่งถึงสองหมื่น นะคะส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้าทางร้านเราส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์แน่นอนเนาะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังสักเล็กน้อยนะคะให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องนี้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะอยู่ท้ายคลิปนะนาทีที่ ห้าศูนย์ห้าจุดสี่เก้า นะคะเป็นคลิปการขับรีวิวเนาะ เดี๋ยวไปชมคลิปการขับรีวิวกันเลยค่ะ